เด็กกินน้ำนม กำลังหนาแตงกำลังหนาแตง
ไปแต่งหน้าแหน่ให้แต่งแหน่เนาะ
ใครสนใจหมวกบูมน้อยนะครับขายหมวกขายหมวกกันใครสนใจหมวกบูมน้อยสองร้อยห้าสิบ สินค้าบูมน้อยจะมีหมวกมีเสื้อมีกระเป๋า สามารถสั่งได้นะครับแอดไลน์ไปเลยศูนย์หกห้า ห้าหกหนึ่ง สามสองเก้าแปดนะครับผม
ยังจำได้บ่หนุ่มหมอลำหน้าตาบานบาน
ฮัลโหลสวัสดีสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนด้วยครับผมพบกับค่อยบูมน้อยร้อยเอ็ด Channel คือเก่าคือเดิมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็เข้าไปกดติดตามอีก YouTube หนึ่งช่องทางนะครับ ช่องบูมน้อย Family นะครับผมวันนี้ตื่นแต่เช้า อีอย่างเลยนี่พี่น้องเบิ้ง เด็กไม่สิ้นเอียงอะเด็กฟันยังไม่สิ้นกินน้ำนม วันนี้พวกเราจะไปทำอะไร วันนี้เราจะไปทำอะไรจ๊ะมือเดียว
เอาเอาของไปบริจาคเด็กกำพร้าเนาะ
วันนี้บูมน้อยจะเอาของไปอ่า เอ้ยไปโรงเรียนโสตนะครับผมโสตศึกษาก็คือเอ่อเที่ยวก่อนไปยโสนะครับรอบนี้จะไปที่ มุกดาหารนะครับเป็นโรงเรียนเกี่ยวกับเด็กพิการทางสายตานะครับแล้วก็เด็กพิการทางหูเนาะโรงเรียนโสตนะครับแล้วเราก็จะไปที่โรงเรียนโสตศึกษามุกดาหารนะครับตอนนี้ กำลังหนาแตงกำลังหนาแตง
ไปแต่งหน้าแหน่ให้แต่งแหน่เนาะ
ใครสนใจหมวกบูมน้อยนะครับขายหมวกขายหมวกกันใครสนใจหมวกบูมน้อยสองร้อยห้าสิบ สินค้าบูมน้อยจะมีหมวกมีเสื้อมีกระเป๋า สามารถสั่งได้นะครับแอดไลน์ไปเลยศูนย์หกห้า ห้าหกหนึ่ง สามสองเก้าแปดนะครับผม นี่นะครับพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่โรงเรียนโสตมุกดาหารนะครับผมโอเคพี่น้องครับผมบ๊ายบายบุยครับผมตอนนี้เราก็เดินทางใกล้จะถึงแล้วนะครับมา กระเป๋าหลุยหลุยปุดหลุยแปดโอ้ยเฮียไหนเฮียหลังแมสกระหลุยกระเป๋ากระหลุย มีแต่แนวหลุยหลุยอันนี้มากับมารับเพื่อนพี่หมวยนะครับ
เข้าไปนะคะ
อันนี้คือเพื่อนพี่หมวย นะครับยังโสดนะครับยังโสดตอนนี้ บูมน้อยก็ให้ ทางเพื่อนพี่หมวยนะครับเป็นคนประสานให้นะครับ ประสานให้กับประสานเรื่องโรงเรียนโสตที่เราจะมามอบของนี่แหละแต่ในการที่เราจะเข้าไปในโรงเรียนเนี่ยก็คือเขาจำกัดจำนวนคนนะแต่พวกเรามากันไม่เยอะนะครับมาสี่คนมากับน้องจอยด้วย <laughs> <laughs> ดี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  วันนี้ก็ขายของปกติ แต่ว่า ก็มามอบของ ให้เด็กๆก่อนนะครับ เดี๋ยวลงรถนะครับ บูมน้อยจะชี้แจงนะครับว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ท่านไหนบ้างนะครับผมโอเคนะครับ เราไปเจอกันอยู่ที่โรงเรียนโสตเลยนะครับ ครับ ตอนนี้กำลังจะเลี้ยวเข้าไปแล้วนะครับ โรงเรียนโสตศึกษานะครับ เป็นโรงเรียน ของผู้พิการทางสายตาแล้วก็พิการทางหูเนาะ นะครับ คือทุกทุกอย่างนะครับ ที่เกี่ยวกับผู้พิการนะครับ นี่มีร้านกาแฟด้วย โอ้ยอยากกินกาแฟดิ โอ้ยพี่น้องบูมหน่อยเป็นคนที่ติดกาแฟดิ ถึงแล้วนะครับ ถึงแล้ว พอดีเรามีการโทรมาแจ้งเจ้าหน้าที่ไว้แล้วนะครับ คือน้องๆจะได้ไม่ออกมา จะไม่ออกมาพบกับพวกเรานะครับ เพราะว่าตอนนี้โควิดเนาะ ต่างคนต่าง safe นะครับ เราก็ safe โซเฟอร์เมื่อยบ่ บ่เมื่อยโซเฟอร์บ่เมื่อยจ้าเมื่อคืนบ่ได้จับ <laughs> เมื่อคืนไม่ได้จับซักดอกโซเฟอร์มา ดีดี ตั้งแต่ออกรถกระบะไม่นี่ผม ตั้งแต่ออกรถกระบะไม่นี่บ่ได้ขี่รถเก๋งเลยอีหลีบ่ซิซะ หรือตัวรถห้าง ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะ ลงรถแป๊บ ครับตอนนี้ก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับมี พี่หน่องเยอรมันนะครับผม แล้วก็พี่พัดแพร่นะครับ มีแม่เบียร์นะครับ แล้วก็ เงินอ่าทอนนะครับจากการที่ ลูกค้าจากต่างประเทศนะครับ หลายๆคนนะครับถ้าเกิดว่าโอนเงินมาจ่ายค่าของบูมน้อยเกินเนี่ย บูมก็จะเอาเงินที่เหลือตรงนั้นน่ะ มาร่วมทำบุญนะครับด้วยถือว่าเราจะได้บุญไปด้วยกัน นะครับอันนี้คือมันเป็นการสบายใจของบูมเนาะนะครับทุกบาททุกสตางค์นะครับบูมน้อยก็จะร่วมทำบุญด้วยเราจะได้แบบ รู้สึกว่าเรายังมีกันและกันนะครับเบย ดีดี นะครับร่วมบริจาคอาหารแห้งนะครับ อุดหนุนสินค้าร้านบูมน้อยนะครับให้กับโรงเรียนโสตศึกษานะครับ มีหลายอย่างหลายแนวพี่น้องครับเดี๋ยวมาเบิ่ง มีอาหารทะเลแห้งนะครับ นะครับสองกล่องนะครับ นี่นะครับมีสาหร่าย ทุกอย่างนะครับจัดครบตามจำนวน นะครับตามจำนวนเงินทุกบาททุกสตางค์เป๊ะๆนะครับ น้องจอยเป็นไงลูก รู้สึกยังไงคะ รู้สึกดีโอ้ย ดีดีดี โอเค นะครับนี่นะครับมาดูนะครับว่ามีอะไร
อันนี้นี่รังพี่หน่องเลย
อันนี้ลังของพี่หน่องเยอรมันก็คือของพี่หน่องเนี่ย อ่า หกพัน หกพันบาทนะครับ แล้วก็มีของพี่พัฒน์ของพี่หน่อยของแม่เบียร์นะครับ คือจังโรดขายอาหารทะเลนี่นะ <laughs> ปลาหมึกนะครับปลาหมึก <laughs> โอเคเดี๋ยวบุมน้อยแบกของก่อนนะครับโอเคนะครับตอนนี้เราก็จะมามอบนะครับของให้กับทางโรงเรียนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ ครับ นะครับแป๊บหนึ่ง อึ๊บ โอเค นะครับ ครับผม <laughs> นะครับ ก็จะมาเรื่อยๆนะครับท่านผอครับ <laughs> อันนี้คืออ่า
จากไหนคะนี่นะ
เอฟ ซี ของบูมน้อยร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีนะครับแม่
โอ้
ฝากมาจาก
ผู้ใดเป็นผู้น้อยเราเอ็ด
บูมครับ
ผู้นี่บ่
แม่นครับแม่
ว้าโต
<laughs>
จำพ่อจังสิว่าบูมหน่อยผู้หน่อยอีตัว
ผู้หน่อยอีหลีแม่ <laughs> นะครับ ก็วันนี้บูมก็เอานะครับขนมแล้วก็อาหารแห้งมามอบให้นะครับทาง ท่านผู้อำนวยการแล้วก็บุคลากรนะครับ
เออ
มอบให้กับเด็กๆได้รับประทานกันเนาะนะครับ
เด็กหน่อยท่านได้มาสิได้ส่งไปทันแล้ว
ครับเนี่ย
อืม
กะก็ให้ทางคณะครูอาจารย์นะครับจัด
เออ
จัดแจงเลยนะครับ
ส่งไปนำอันอันใบงานเขา
ครับก็
เขาใส่วิธีส่งใบงานไปเดี๋ยวนี้
อ๋อมีจำนวนกี่คนครับแม่อยู่นี่
สองร้อยยี่สิบห้าคน
สองร้อยยี่สิบห้าคนนะครับ
แม่น
อืมครับผม
ส่งใส่วิธีเรียน on hand ส่งใบงานไปให้ฮอดบ้าน
ตอนนี้เรียนออนไลน์
ออนเออ
อ
สารพัดออืนล่ะ
ม ทีนี้สิ่งของพวกนี้ก็จะมีการจัดส่ง ไปให้เด็กๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็โควิดเนาะ
อืม
บาง
แม่น
นะครับ
ส่วนบางคนผู้ปกครองก็มารับของที่
ค่ะ อืมถ้าอยู่ใกล้เขา
บางคน
โรงเรียน
ก็มารับ
บางคนถ้าอยู่ใกล้ผู้ปกครองก็มารับเองใช่ไหมครับ
แม่นค่ะมารับนมรับอะไรไป
อ๋อครับผมก็บูมน้อยก็ทำหน้าที่นะครับแทนผู้ใหญ่ใจดีนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้นะครับแล้วก็จะมาอีกสัญญาว่าจะมาอีกนะครับเราก็จะทำกิจกรรมแบบนี้ตลอดไปนะครับผม รอโควิดซาเดี๋ยวบูมน้อยก็จะทำพวกอาหารมาด้วยนะครับแม่
ครับ
ค่ะ
นะครับ
ขอบคุณมาก
ค่ะ
ตอนนี้เราก็ต้อง save ตัวเองเนาะนะครับนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับแล้วก็ขอบพระคุณทางท่านผอคณะครูอาจารย์ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ได้เบิ่งในเฟซอยู่นะก็สิว่า
เอาเบิ้งจีบ่ะโอเคขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้สักก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
แม่น
สินค้าบูมไลท์จะมีหมวกมีเสื้อมีกระเป๋า <laughs> สามารถสั่งได้นะครับ add ไลน์ไปเลย ศูนย์หกห้า ห้าหกหนึ่ง สามสองเก้าแปด นะครับผม